ไม่รู้ว่ามันไงไม่เข้าใจอะไรเลย
ไป
ว่าไงลูกเล็บ
ไอ้ป๊าจะมาดูหนูตัวนาหนูพูมาดูเปล่าหนู
ว่าไงพี่
ไอ้ดูมาหนู
ลูกรักแป๊บนึงนะ อ่ะ โอนถัดโอนแล้วถัดไป
ป๊าจะมาดูประตัวสาวน้อยหนูพูมาดูเปล่าหนู ถ้าดูไป
ไม่ส่งจะส่งทำไม
ดูน้อง
เออ
ไปหนูไม่ได้ดูป๊าดู
ไม่ใช่รอนะ P2P เลย
ไปน้อง
ไม่เออรอในทางธุรกรรมอะมึงจะออกกันทำไมอ่ะชิบหายแล้วมึงชอบทำอะไรกันไปเรื่อยอีกแล้ว
ไป
ไม่ใช่มันโอนเงิน P2P แล้วมันต้องอยู่ในหน้านี้แล้วดิโอนแล้วถัดไปอ่ะ แล้วรับเงินหรือยังเงินเข้าหรือยัง
ไป
ไม่ใช่ดูในหมาป่าอะไรดูในนี่ funding อ่ะ
ไป
เข้ายัง เออ ตกใจเลย
ไป
ใจเย็น ว่าไงลูกรักว่าไงว่าไงมาละ
ป๊าป๊าจะมาดูหนูประตู
เดี๋ยว หนูจะมากดสารมาทำมาหรอ
ใช่หนูจะไปตัวสาวน้อยหนูพ่อแม่เอาหนูไป
โอ้โหหนูสาวน้อยน้อยเลยนะหนูจะมากวดเขาได้เหรอเนี่ย
น้องหนูจะไปร้องเพลงวันลอยกระทง
มันลอยกระทงด้วย
ใช่น้อง
พูดยังไม่รู้เรื่องลอยกระทงแป๊บนึงป๊าป๊าชนคนเดี๋ยวป๊าไป
น้องตัวชีน้องไป
เป็นไรไหมครับคุณผู้หญิง
อาตี๋ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ไม่ดีน้อง
เฮ้ยเสื้อดำอ่ะ
อะไร
เด็กไหนเนี่ย
เด็กไหนเนี่ย เรียนไหนเนี่ยเรียนไหนเราอะ
ไม่
อ๋อผม
ไม่ให้
กนกอะไรอ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยมึงผิดโรงเรียนแล้วเนี่ยปะกูอินนะเว้ย
อยู่วิธีหรือเปล่า
ไม่ให้
พวกมึงอินแล้วไงอะ
อ้าวเฮ้ยโนมอย่าลงไม้ลงมืออย่าลงไม้ลงมือ
เราเป็นมาเฟียเราไม่เอากันถึงตายหนุ่ม
ไม่เอากันถึงตายไม่ก็มึงก็
มึงแล้วไงมึงคิดว่าแค่นี้มึงพอมือพอตีนเหรอ
อ้าว
อ้าวไม่หนุ่มปากเสียงเนี่ย
ฮะ แล้วมึงทำไมอ่ะมึงทำไม
เอากูหน้างานไหมล่ะ
ฮะ
ฮะ
ใครทุบยึด
ใครทุบผมยึดใครแทงผมยึด
เอาดิเอาดิ
เอาไงอ่ะ
ไม่
อยากเฉยก็แค่เปิดมาแค่นั้นแหละ
เยอะเท่าเก๋าหนู
ใครเปิดก่อนก็โดนยึดก่อน
กลัวเราถอยดีกว่าว่ะไอ้เหี้ย
หญิงด้วยมึงจะทำ
เฮ้ยมากับหญิงอ่ะ
ดื่มน้ำไม่ชื่นใจ
มากับหญิงอ่ะแดกน้ำไม่ชื่นใจมาคนเดียวไม่ได้แดกสตีโก
เก่า
เว้ยเก่าเว้ย
เฮ้ย
เขาไม่ทำต่อหน้าผู้หญิงเว้ย
เฮ้ยเก่าเก่าเก่า
เห็นมาคนเดียวน่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพวกนี้มา ถ้าตำรวจไม่ห้ามไปนะ
มันตายหมด
เนี่ยว่านอนสมอยู่ตรงเนี้ย
สวย
แม่งเยอะซะด้วย พี่ยูบอกว่าไงลูกรัก
พี่แววดูเขาจะโอยคืนแต่หนูไม่ได้ให้ที่โทรไป
มูมินเหรอ
ใช่เนาะ
ไม่หนูโทรไปบอกว่าป๊าป้าร้องไห้เสียใจ กับสิ่งที่ แมวยูทำแบบนี้จำไว้ ขายเงินแดงบ้าบออะไรอ่ะขายก็ขายฟรีแม่งขายสร้างคฤหาสน์เลย
พี่แมวดูป๊าป๊าบอกว่าป๊าป๊าดูให้เสียใจอยู่
ป๊าป๊าบอกอะไรหนูบอกหนูเห็นป๊าป๊าร้องไห้เสียใจ
ใช่หนูเห็นป๊าป๊าดูให้เสียใจมาโดยเนาะ ดูให้เสียใจที่พี่แมวดูหายโดนเดให้หนูเดี๋ยวมาดู ป๊าป๊าดูให้ยายดู
ไอ้ชี
พี่
กูโดนเด็กช่าง กวนส้นตีนว่ะ
ใช่เหรอ
ลงรถมาเรียก
กล้ากวนตีนพี่เหรอเนี่ย
แค่นี้นะน้องพี่แมวดู แล้ว
แต่พวกเรากำลังมาพี่
สู้ๆนะน้อง น้อง สวัสดีนะพี่พาซี
สวัสดีครับ
พี่โดนเช็คมันครับพี่โดนผมเห็นผมรู้
เฮ้ยแล้วดูมันเปิดเขาเลยอ่ะ
มารวมเลย
พี่ตีครับผมมาจำไว้150ดวงได้ไหมพี่ตีสุดที่เลิฟ
บอกนะวีออส
ห้ามแล้ว ห้ามแล้ว
พี่พาซีหนูหน้าดำไหม หนูหน้าดำไหมเนาะ
ทำไมทำหน้าบึ้งอ่ะ
หนูไม่เคยอ่ะ
ใคร
เราไม่ยิ้มอ่ะเราไม่ยิ้มอ่ะ
ไหนพี่ตี
นี่เลย
ใครปัญหาเรื่องพี่
รอเลย
ไอ้พวกนี้ป่ะไอ้พวกนี้ป่ะเอาแม่งดิซัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตาย
พี่บอยเอามาก่อนพี่
ไปก่อนดิ ลุงรักเดี๋ยวลุงกำลัง
วันนี้ประกวดแล้วเนี่ยวันนี้ประกวดแล้วเนี่ย
ลุงรักเดี๋ยวลุงยายนี่ลุงยายมา ป้าเรียกรวมหมดแล้ว
ไปประกวดไปประกวด
ไอ้เหี้ยกูไม่ค่อยอยากลงมาเดินเองหรอกวงการเนี้ย
น้องบ๊ายบายน้องบ๊ายบาย
กูไม่ค่อยอยากลงมาเองหรอกวงการเนี้ยไอ้เหี้ย
บ๊ายบายน้องคุณอาพี่พี่คดอย
ทำไมเขาตัวสูงจังอะ
บ๊ายบายนะคุณอา
ผมมาละผมมาละ
รอเลย
ไอ้จุกข้างหน้าไอ้จุกไอ้เหี้ย
รอเลยข้างหน้าเลยเสื้อขาว
รอพี่รอพี่รอพี่
รอเลยรอเลย
รอกูรอกูรอ
มันหาเรื่องพี่ตีอ่ะ
มึงเปรี้ยวเหรอไอ้เหี้ยเด็กช่างอ่ะมึงเปรี้ยวเหรอ
พี่ตีเหรอ
มันหาเรื่องพี่ตีอ่ะ
มึงเปรี้ยวเป็นเด็กช่างมึงเปรี้ยวเหรอ
มึงใจเย็นรอเคลียร์ทีเดียว
รอเคลียร์ก่อนเหรอรอเคลียร์เหรอเปรี้ยวเหรอ
ตัวไหนตัวไหน
เปรี้ยวเหรอ
เฮ้ย
ตัวไหนไอ้สัตว์ตัวไหน
เลือด
ตัวไหนกูเด็กบ้านนะมากูเด็กบ้าน JK
ไอ้โจ
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
เอาหัวหน้ามึง
ใจเย็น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 ก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นแยกเป็นฝั่งก่อนแยกเป็นฝั่งก่อนแยกเป็นฝั่ง
กูมาแล้วหัวหน้ากูมาแล้วมึงเคลียร์
ไหนคนไหนหัวหน้าวะ
เด็กไหน
ลูกพี่ครับผมโดนครับลูกพี่
ไหนไอเด็กมันกูไม่ได้ทำมึงกูมั่วแล้วกูไปตีกับนุ่นกนกมุ่น
วันไหนพี่วันไหน
อย่าซังแหม่แต่มึงอย่าซังแหม่
มาซองหมอกู
ผมเดินมาคนเดียวมันถามว่ามึงเด็กไหนแล้วมันมาเช็คผมเช็คของผมพี่
เอามันต้องเช็คดิว่า
เช็คไม่รู้ว่าไอ้ผมขัดไหนอ่ะ
มันก็เห็นผมใส่เสื้อช็อปเนี้ยแต่มันก็แบบเช็คอ่ะ
เออมึงไม่เช็คกูวะกูเด็กเรียนออนไลน์มึงกล้าตี
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัส
ไม่ก็ช็อตดำก็ตอนแรกนึกว่าประชาชื่นไง
นี่มึงเทคนิคลาซาด้าปะเนี่ยมึง
ได้ลูกพี่ แล้วมันหยิบปากฉลามขู่ผมด้วยลูกพี่
ไม่ได้หยิบ
เราแม่งเทคนิคช้อปปี้
มันเอาขวด
ไอ้เหี้ยเทคนิคลาซาด้าปะเนี่ย
มันขวดเบียร์โอตีกับต้นไม้ให้แตกครับมันเตรียมแทงผมเลยลูกพี่ตะกี้ผมไม่ยอมนะ
ตอนแรกผมเด็กว่าเทคนิคไมโลตอนแรกว่าเทคโนโอวันตินไง
เอาไงมึงเปลี่ยนชุดป่ะ
ไอ้อย่าปลอมมึงอย่าปลอม
เปลี่ยนชุดก่อนไอ้เหี้ย
กลางวันสี่กินกลางคืนสี่
ได้เฮ้ยมึงโทรตามเพื่อนดิมึงโทรตามเพื่อนเลิกงาน
เดี๋ยวโดนพาวรถโดนพาวรถรถหายเอ้า โดนพาวรถ
เฮ้ยหมัดรุ่นนะเว้ยห้ามอาวุธนะเว้ยนักเลงไม่เล่นกันถึงตายนะเว้ย
นักเลงเขาไม่เล่นกันถึงตายนะมันเปล่านะ
เฮ้ยมีวิธีด้วยเหรอนักเลงอ่ะ
เปรี้ยวไม่เกี่ยวดิเกี่ยวนักเลงเขาไม่เกี่ยววิธีเว้ย
กวงสัตว์กวง
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยกระหนกเฮ้ยเอาไอ้เหี้ยเอาเฮ้ย
เดี๋ยวเราไปไงอ่ะ
แต่เราเปลี่ยนชุดไม่ได้นะ
ใช่ครับเราเปลี่ยนชุดไม่ได้ครับลุง
ถ้าจะล่อแม่งก็ล่อตรงนี้เลยไปไอ้สัตว์
ปัดเปล่าอะลุง
ไปเดไอ้เหี้ย
อันดับเขามาดิขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้ว
ตีไปเปิดพี่ตีเปิดไอ้เหี้ยมึงเด็กช่างเนี่ย
ไม่
ขึ้นรถไปมึงลงมาดิมึงลงมาดิ
มึงเจอหลัง
ลงมาดิ
มึงยังไงเอาแม่งดิสัตว์มันท้า
แม่งดิ
เปิดแล้ว
เอาไปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เก๋าไอ้สัตว์ไอ้เก๋าไอ้เฮ้ย
มาดิ
มาดิไอ้เหี้ยมึงไปไหนมึงไหนเฮ้ยเฮ้ยมึงเช็คผิดรุ่นแล้วไอ้เหี้ย
เด็กไหนวะ
มึงเช็คผิดรุ่นแล้วไอ้เหี้ย
มึงเช็คผิดรุ่นแล้วไอ้เหี้ยมึงเช็คผิดมึงเช็คผิดจริงมึงเช็คผิดจริงมึงเช็คเอาพี่กูอะ
งูตำรวจ
ไอ้บอยมันเช็คกูไอ้บอย
มึงโดนกูมึงโดนกูมึงโดนกู
เหี้ย
มึงเด็กไหนมึงเด็กไหนมึง
ไอ้เหี้ยโดนลมควันโดน
โอ้โหโดนลมควันไอ้เหี้ย
มึงเปรี้ยวอ่ะ
เฮ้ยตำรวจมึงเกี่ยวอะไรวะตำรวจมึงเฮ้ย
เฮ้ยตำรวจจับคนเหรอเฮ้ย
เอาได้
มึงเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวมึงดูถิ่นด้วยเปรี้ยวมึงดูถิ่นด้วย
มึงรุ่นไหนพวกกูหัวเข็มขัดไทเทสัตว์พวกมึงก็แค่ทองแดงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
รุ่นไหนมึงอ่ะ
ฮะมึง
มึงยังพกมึงพกไม้
เทคโนช้อปปี้ป่ะฮะ
พกมีด
เทคโนช้อปปี้ป่ะ
ระเบิดปิงปองไปไอ้เหี้ยรู้จักเปล่า
เองกูเองกูเหมาเองกูเหมาเองกูเหมาเอง
เล่นมันเล่นมันเล่นมันเทคนิคกันได้ไอ้เหี้ย
ไอ้ลูกไอ้
เหมาเอง
ลูกปูลูก
ไอ้เหี้ยเสื้อสอบเสื้อ
กู
เหมาเอง
มาดิ
อะไรอะไรมึงอะไรมึงทำเหี้ยอะไรเพื่อนกูรุ่นเดียวกันไอ้เหี้ย
พี่ขอ
เด็กๆอย่าทะเลาะกันเด็ก
กูเหมาเองกูเหมาเอง
ลูกแบงค์พี่ขอว่าน้องลูกแบงค์
แม่ส่งมาเรียนครับ
อินเว้ยอินเว้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกระดกเว้ย
พวกมึงล่วงเยอะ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 
พี่โดนเช็คหน้าเวทีหน้าเวทีหน้าเวทีด่วนเลยพี่โดนเช็คพี่โดนเช็คไอ้เหี้ยเด็กเด็กกินมันเช็คพี่
ไอ้สัตว์มาไอ้สัตว์ที่พี่หัวเยี่ยมทำพี่หัว
เฮ้ยเดี๋ยวยาวเว้ย
เล่นเหมือนไอ้สัตว์
กระดกกระดกสู้เว้ย
เพื่อเล่นเหมือนไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยกระดกไว้ที่ไหนอย่าซ่า
เด็กไหนเด็กไหน
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
ซองมันปีน้ำเมตร
ปะมึงเป็นแฟนต้าเปล่า
อย่าซ่าไอ้เหี้ย
ซ่าไอ้เหี้ย
เทคโนโลยีลาซาด้า
ไอ้เหี้ยหายไปครึ่งหลอดโดนลูกซองยิง
อย่างกับโซดาพวกเปิดขวดว่ามึงอ่ะ
มึงอะเสื้อช็อปช้อปปี้ไอ้เหี้ย
ก็บอกว่ามีช็อปไอ้เหี้ยเราของ
ตอนที่กูรับน้องรับน้องใหม่
ราชา
ไอ้เหี้ย
ตอนที่กูเตะอกมึงยังดื่มปีโป้หน้าร้านค้าแม่งเลย
งานนี้กูคุมงานนี้กูคุมไม่ไหวถอยไปน้องไม่ไหวถอยไปพวกอิน
เยี่ยมมาเหยียบตีนพี่กูทำไมวะไอ้เหี้ย
เช็คเช็คเช็ค
ชนไหลพี่กูวะไอ้ติ๋ม
เฮ้ยไปเว้ยเฮ้ยขึ้นรถเมล์เว้ยเฮ้ยขึ้นรถเมล์เว้ย
ชนไหลพี่กูเหรอ
เฮ้ยขึ้นรถเมล์เว้ยพวกเรา ไปไป
ไปรถขอไป18แล้วนะ
แล้วรถกูหายอีกแล้ว
รถหายหมดเว้ยรถหายหมดรถหายหมดได้ครับได้เลยครับเจ้าหน้าที่ได้เลยได้เลย
ผมขอเออพี่แล้วผมคือว่าผมขอเอองานเนี้ย
เต็มรถเต็ม
งานที่
นานๆทีมีนะพี่
หลังคาหลังคาหลังคา
โอ้โหที่เต็มว่ะ
ขึ้นหลังคาขึ้นหลังคา
มาเช็คอาตี๋ได้ยังไงมาเช็คอย่างนี้ได้ยังไงมันถูกหรือไง
ขึ้นหลังคาให้พี่รุ่นใหญ่แล้วพี่เข้าไปนั่ง
ยังไงวะไอ้เหี้ย
พี่รุ่นใหญ่แล้วพี่เข้านั่งในเลยเดี๋ยวผม
ตำรวจที่อยู่ข้างบนอะกระทืบเดียวพี่กระทืบทิ้งเลยเปล่า
ผมเป็นต้นหนเองผมเป็นต้นหนเอง
เหยียบตีนพี่ตี
ยังไงอะมันปีนขึ้นยังไงก่อน
ปีนยังไงวะ
ได้เลยพี่ได้